เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงคนที่เกิด ปีชวดนะเดี๋ยวที่จะทายรวมๆก่อนนะ เพราะว่าเขาให้ดวงวันเดือนปีเกิดมาแล้วล่ะ แต่ว่าจะให้ดูรวมๆของคนเกิดปีชวดนะ คนเกิดปีชวดตั้งแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน คือเกิดบางทีนะทายวันมันไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาดูรวมๆของเดือนด้วยปีด้วยเนี่ยมันบางทีมันจะดีกว่า มันจะตรงแม่นกว่านะ ตรงนี้เขาให้มาทั้งวันเดือนปีเกิด วันเกิดเดือนเกิดปีเกิด แต่ว่าเราก็จะมาทายรวมๆเผื่อคนที่ว่าเนี่ย เกิดใกล้เคียงกันเนี่ยพอจะได้ประโยชน์บ้างนะเพราะเราจะสอนดูดวงไปเนี่ยเราสอนมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะลองกลับไปดูคลิปต้นๆก็ได้เราสอนการนับทักษาการนับทักษาเป็นยังไงการตั้งดวง7ตัว4ฐานเป็นยังไงตั้งยังไงแล้วมานับเราสามารถแบบดูง่ายๆแล้วมาดูดวงตัวเองนี่ได้เลยนะมาดูแบบ เนี่ยตั้งมานะคือคนเรามันก็จะไม่มีอะไรมากหรอกก็จะมีการดูการงานการเงินความรัก แล้วก็สุขภาพความเจ็บป่วยจะเป็นอะไรไหมมันก็มีแค่นี้แหละนะหลักๆอ่ะนะอย่างดวงคนนี้เนี่ยเขาเกิดปีชวดเขาให้มาแล้วนะแต่ว่าปีชวดอย่างรวมๆเนี่ยเขาบอกว่าคนเกิดปีชวดอ่ะเขาบอกว่าไงนะมักเอาแต่ใจมักเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ไม่ฟังใคร ใจคอเหลาะแหละไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนแล้วว่าถ้าคนเนี่ยคนเกิดปีชวดถ้าการศึกษาดีเนี่ยจะ พอเลี้ยงตัวได้นะเอาตัวรอดแต่ว่าอยู่ที่ว่าให้เลือกคบคนนะถ้าคนเกิดปีชวดเนี่ยถ้าคบคนไม่ดีเนี่ยจะพาให้เราตกต่ำไปเลยแต่ถ้าคบคนที่ดีเนี่ยมีความรู้อะไรเนี่ยเขาจะดึงเราขึ้นไปสูงก็เหมือนที่เขาว่าอะไรคบพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลตรงนี้มันใช้ได้ตลอดกาลนานเลยนะเนี่ยการคบคนไม่ว่าการที่เราคบคนเนี่ยเขาจะดึงเราไปทางที่แย่หรือทางที่ดีตรงเนี้ยนะแล้วก็คนที่เกิดปีชวดเนี่ยกลางวันจะดีนะถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยมักจะอาภัพ ปีชวดเดือน5เดือน6เดือน7เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนใจบุญใจบุญใจอ่อนนะทำราชการดีทำราชการดีจะคือว่าจะได้ก้าวหน้า ในการงานแต่ว่าถ้าจะบวชเนี่ยจะได้เป็นเจ้าอาวาสเลยนะจะบวชไหมเป็นเจ้าอาวาสเลยนะเอาไหมล่ะเป็นพระก็ดีนะดีด้วยนะเราได้ปฏิบัติธรรมทำให้เรา เหมือนกับว่าสร้างบุญไปในภพหน้าดีนะเป็นพระน่ะ ไปยังเรายังอยากเป็นพระแต่เราเป็นผู้หญิงเราเป็นไม่ได้อะวันอังคารเดือน7นะเขาบอกว่าพอเลี้ยงตัวได้แต่ลำบากอ่ะ คือจะต้องทำงานหนักจึงจะได้ทรัพย์มาบางคนก็ทำงานนิดเดียวเขาได้ทรัพย์มาเยอะนะแต่เนี่ยจะต้องทำงานหนักจึงจะได้ทรัพย์มาแต่เขาไม่เป็นไรหรอกลูก เพราะเราทำงานแล้วก็ภูมิใจกันที่เราทำงานหนักสู้ด้วยตัวของเราเองแล้วเราได้มาเนี่ยมันภูมิใจนะทำอะไรสักอย่างเราได้ของมามันมาได้เป็นก้อนเป็นกำเราจะภูมิใจแล้วอีกอย่างที่เขาบอกว่าดวงคนนี้จะพึ่งญาติไม่ได้นะแล้วก็บอกคู่ที่ดีของคนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะดู คู่ที่ดีก็คือที่เหมาะสมก็คือฉลูมะโรงวอกนะเห็นไหม เนี่ยคู่ที่ดีนะคือฉลูมะโรงวอกคู่ที่ไม่ค่อยดีเลยก็คือปีมะเมีย ปีมะเมียคู่ไม่ค่อยดีคือปีมะเมียคือว่าเหมือนกับว่าจะคอยทะเลาะเบาะแว้งคือความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันอะวันเดือนปีเกิดเนี่ยมาตั้งดวงนะตรงนี้คือเฉพาะปีชวดดูนะและคนที่ ปีเกิดคล้ายๆกันเนี่ยเอามาดวงเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเกิดใน ปีเดียวกันเดือนเดียวกัน เนี่ยพศเดียวกันเนี่ยมันจะตรงเนี้ยมันจะเหมือนกันคล้ายๆกันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะเดี๋ยวเรามาตั้งดวงแล้วมาดูกันอีกทีนะ มานอนให้กำลังใจแม่หมอเขาเกิดวันที่5 มิถุนา 2527ตรงกับปีชวดนะ ตรงกับปีชวดวันอังคารแล้วก็เอาว่าคนที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนนับทักษะนะคนที่เกิดวันไหนก็เนี่ยเลขมันจะตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะ1 2 3 4 7 5 8 6นะแล้วเราก็เอาวันเกิดก็เกิดวันอังคารคือเลข3เลข3ก็คือเอาวันอังคารตั้งเลข3ตรงนี้เลยแล้วก็นับเขาอายุ38ใช่ไหมนับอย่างนี้เลยนะ10 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38ตกตรง เลข4นะแล้วอะไรที่อยู่ตรงเลข4เนี่ยอะไรที่ติดกันอยู่ข้างหลังเนี่ยคือดาวอังคารเพราะฉะนั้นดาวอังคารอะไรที่เป็นสีนะคือให้ตั้งตรงนี้เลยตรงเลข4อายุตกตรงเลข4ก็คือตรงนี้เป็น บริวารอายุเดชศรีมูละอุสหมนตรีกาลีเพราะฉะนั้นดาวอังคารอันนี้นะดาวอังคารกาลีน่ากลัวนะให้ระวังด้วยเดียวนะให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุด้วยนะ คือมันจะมาในงานเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวจะทายในดวงนั้นเราก็เอาไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย เลข4เนี่ยเลข3ฐานเราจะมีเลขเนี่ย3ฐานถ้าเกิดวันอังคารก็3 4 5 6 7 1 2เพราะมันจะตั้ง7ตัว4ฐานนะ7ตัว4ฐานแล้วเขาเกิดวันอะไรเขาเกิดวัน เขาเกิดเดือน 7 เดือน 7ก็7 1 2 3 4 5 6นะของน้องคนนี้ ให้ระวังให้ดีอย่างอะไรรู้ไหม ตรงนี้ดาวอังคารกาลีมันมี2อย่าง ที่จะเกิดขึ้นอะไรที่มาในพื้นดาวอังคารจะเป็นพิเศษอยู่อย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมถ้าดาวอังคารกาลีเนี่ย มันอยู่ในฐานตรงนี้มันตกตำแหน่งไหนนี่ตกตำแหน่งการงานการงานไม่โยกย้ายก็ลาออกแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านโยกย้ายงานมันได้3อย่างนะแล้วมาตกที่ตัวเองก็คือให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุด้วยนะดาวอังคารเนี่ยมันจะได้2เด้งเลยนะเด้งหนึ่งมันมาอยู่ตรงจุดการงานให้จำไว้เลยว่าเนี่ย ในปีนี้อายุคืออายุตั้งแต่ เนี่ยมันผ่านมาแล้ว6เดือนตั้งแต่5 4ถึง5มิถุนา2565เพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงของ565เนี่ย วันเกิดจะเปลี่ยนและอายุจะเปลี่ยนละเราจะเข้ามาย่างมันคือจะเต็ม38ปีนะ38ปีจะเต็มเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทายได้เลยว่าดาวอังคารกาลีเนี่ยมีการงานไม่โยกย้ายก็ลาออกแล้วก็ ซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้ายซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเองเนี่ยก็ให้ระวังด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันให้ระวัง คืออุบัติเหตุน่ะน้องขับมอเตอร์ไซค์อยู่หรือเปล่าขับมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยให้ระวังเลยนะให้ พยายามสวดมนต์ก่อนที่จะออกจากบ้านที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเนี่ยให้พยายามท่องชินบัญชรนะสวดมนต์นะแล้วก็ให้จะให้ดีนะหาหลวงปู่ทวดน้องหาหลวงปู่ทวดเนี่ยมาคล้องคอไว้นะเพราะว่ามันอย่างน้อยเนี่ยมันจะหนักเป็นเบาได้หนักเป็นเบาแล้วก็คือมันจะคุ้มครองเราอะ ให้ปลอดภัยนะพยายามหามาไว้นะ หลวงปู่ทวดจำไว้นะแล้วก็ท่องชินบัญชรทุกครั้งที่ออกจากบ้านหนึ่งเพราะว่าการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยอันตรายมากราหูเป็นสีเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมราหูเป็นสีเนี่ยดาวราหูเนี่ยถ้ามันเป็นสีถือว่าดีจะมีโชคแต่ถ้ามันเป็นกาลีให้ระวัง ใครก็ช่างนะถ้าในดวงเนี่ยดาวราหูมันเป็นกาลีให้ระวังคดีความ ส่วนดาวอังคารกาลีให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุดูตรงนี้มันจำไม่ได้ง่ายๆนะดาวอังคารกาลีดาวอังคารนี่คือเลข3เลข3เนี่ยให้เรามันให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุแล้วก็หรือว่าไม่ได้จะว่าเขาอย่างน้อยการงานเขาเนี่ย ไม่โยกย้ายก็ลาออกจะเปลี่ยนงานใหม่หรือเปล่าเนี่ยน้องคนนี้ นะ ซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้ายมันมี3ตำแหน่งนะนี่อยู่กับตัวเองหนึ่งละตัวเองก็คือให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุนะแล้วก็ การงานไม่โยกย้ายก็ลาออกและอีกอันหนึ่งก็คือซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้ายนะ แล้ว อย่างอื่นนะที่คิดสิ่งที่คิดวิตกกังวล คิดวิตกกังวลอยู่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมเนี่ย คือคิดเรื่องเงิน คิดวิตกกังวลเรื่องเงินนะ คืออยากจะได้เงินหรือว่าคิดเรื่องเงินประมาณนี้ว่าจะหาเงินมาจากที่ไหน คือเงินจะพอใช้ไหมเนี่ยตรงนี้เลย นะเพราะว่าตรงนี้คือนี่นะ การที่ตั้งสามฐานตรงนี้มันคือนี่นะ อัตตะ หินะทานัง ปิตามาตา โภคามัชชิมานะอันนี้ก็คือตัวเองของเราคือตนุกระดุมพระกระดุมพระการเงินตนุกระดุมพระสหชาพันธุปุตตะอริปัตตนิปัตตนิเรื่องคู่เขามีบริวารอายุเดชสีมูละ คู่ของเขาถ้าเขายังมีแฟนมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็คือยังมั่นคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรมาก นะเรื่องคู่ก็คือบริวารอายุเดชสีมูละคู่ยังดีอยู่บริวารอายุเดชสีอ๋อ ถ้าเลยวันเกิดไปแล้วมีเกณฑ์ได้คู่หรือได้แต่งงานนะคนนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้มะ เพราะว่าถ้าเกิดอายุ39ตอนนี้ยังอายุย่าง38ยังไม่เต็มนะให้เลย5มิถุนายน2565ไปก่อนอายุจะเริ่มย่าง39มีเกณฑ์แล้วเขาว่าอะไรว่าบริวารอายุเดชสี คือปัตตนิตกสี ให้ทายได้ว่าจะได้แต่งงานหรือได้คู่หรือได้แฟนนะจะมีแฟนหรือว่าจะได้แต่งงานใหม่มีแฟนใหม่นะ เลยวันเกิดไปแล้วแต่ตอนนี้ตอนนั้นไว้ว่ากันที่หลังเพราะยังอีกหลายเดือนอีก6 เดือนถึงจะผ่านนะถ้าอย่างนั้นตรงนี้ให้ระวังตรงนี้ไปก่อนนะให้ระวังเรื่องผ่าตัดอุบัติเหตุที่เราบอกไว้นะ อย่างที่เราบอกไว้ให้หาหลวงพ่อหลวงปู่ทวดอะไรมาคล้องคอสวดมนต์ก่อนออกจากบ้านนะเนี่ย ให้ดีเลยเพราะดาวอังคารกาลีเนี่ย มันผ่าตัดอุบัติเหตุนะ เรื่องอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมีเรื่องงานเรื่องการเงินก็คือคิดจะได้เงินนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากเอาไว้ เดี๋ยวให้ผ่านตรงราหูเป็นสีเนี่ย ก็ลองซื้อลอตเตอรี่ดูบ้างนะไม่ต้องซื้อเยอะซื้อไปสักงวดละใบงวดละใบก็พอเพราะว่าทำไมรู้ไหมมันเป็นสีก็จริงมันไม่ได้มันแต่การเงินมันไม่ได้อ่ะการเงินมันไม่ได้อ่ะ ถ้าการเงินได้นะการเงินเป็น มันไม่เลยอ่ะแต่ว่ามันมาตกตรงไหนด้วยว่าถ้ามีเจ้านายผู้ชายเจ้านายผู้ชายดี สนับสนุนช่วยเหลือดี โอ้ ราหูเป็นสีอีกอย่างหนึ่งนี่เราลืมเราตกตรงนี้ไปปีนี้มีโอกาสนะเนี่ยแล้วมันชิ่งไปเจอเรื่องคู่เรื่องแฟนเนี่ย ปีนี้ก็มีนี่ปีนี้ก็มีโอกาสเนี่ยราหูเป็นสีมันไม่ได้ว่าปีโชคมีการเงินอะไรไม่ได้ว่าจะได้เงินเลยนะไม่ได้โชคลาภเลยนะแต่ว่าทำไมรู้มะ มันมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงคู่อ่ะมันมาชิ่งมาเจอเรื่องคู่อ่ะ เนี่ยราหูเป็นสีมันอาจมีเป็นอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะจะได้คู่ จะได้แฟนหรือจะได้คู่ได้แต่งงานนะในปีนี้เนี่ย หลังจาก5 มิยอปีนี้ถึง5 มิยอ65นะแล้วก็5 มิยอ65มันแน่มากเลยนะเพราะว่าอะไรป่ะมันบอกว่าบริวารอายุเดชสีมันมีแบบตรงๆอ่ะจะได้คู่เลยอ่ะแสดงว่าปีนี้จะได้แฟนก่อนหรือเปล่าแล้วปีเดี๋ยวปีหน้าแต่งหรือเปล่าเนี่ยมันบอกตรงนี้นะลูกอย่างอื่นไม่มีอะไรลูกให้ระวัง นะป้าจะทวนนะเราจะทวนนะ1ซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้าย2การงานไม่โยกย้ายก็ลาออกนะ การงานไม่โยกย้ายก็ลาออกการเงินแล้วก็ดวงอีกอย่างนึงคือจะมีคู่จะได้คู่หรือได้แฟนนะ ใช่ไหมเดี๋ยวรออันนี้ตรงนี้ผ่านไปก่อนนะลูกปีชวดอ่ะคนนี้คนเกิดปีชวดนะก็อย่างที่บอกการนับทักษะอย่างนี้นะคะการนับทักษะเราเกิดเนี่ย เกิดวันอังคารก็วันอังคารตั้งอายุเท่าไรก็ให้นับไปช่องละ10หรือช่องละ1ก็ได้ถ้า ให้นับช่องละ10ก่อนถ้ามันไม่อย่างเงี้ย10 20 30เขาอายุ38ใช่ไหมเรานับ อีกอันนึงมันก็จะ40แล้วมันไม่ได้ก็นับ10 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38นี่38ตกตรงนี้เลยตกตรงดาวพุธดาวพุธก็คือบริวารดาวนี้ก็คือบริวารลาภะบริวาร หินะบริวารอันนี้คือปุตตะบริวารมันก็คือบริวารธรรมดาไม่เด่นให้ดูกาลีกับสีการที่จะดูดวงแต่ละปีให้ดูกาลีสีนะแล้วมันจะดูเนี่ยมันจะได้มาแล้วก็ ตรงนี้ใช่ไหม คือดาวอังคารกาลีถ้างั้นดวงนี้นะก็เราการตั้งดวงก็ต้องตั้งอย่างนี้เลยนะอัตตะหินะทานังปิตามาตาโภคามัชชิมา แล้วก็อันนี้ก็คือเดือนก็คืออัตตะตนุกดุมภาสัชชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิ แล้วก็มรณะสุภะกัมมะลาภะพยายะ แล้วก็ทาสีทาสานะ คือการที่เราจะตั้งดวงลองหัดดูดวงเองตั้งก็คือเอาวันเดือนปีเกิดของเราใช้ปฏิทิน100 ปีมาตั้งมาเปิดดูว่ามันตรงไหมตรงกับเลขอะไรตรงกับเดือนอะไรเพราะว่า บางคนก็ให้เขาดูตามเราปฏิทินเนี่ยเดือนไทยกับเดือนสากลไม่เหมือนกันนะอย่างเดือนสากลเนี่ยเดือนมกราเป็นเดือนหนึ่งใช่ไหมแต่เดือนไทยไม่ใช่นะธันวาเป็นเดือนหนึ่งธันวาเดือนหนึ่งมกรานี่เดือนสองนะแต่สากลเพราะฉะนั้นเราจึงเดือนของเรามันถึงจะไม่ตรงกับสากลเพราะบางคนก็ให้มาว่าฉันเกิดเดือน7เดือน8ไม่ได้เราต้องเอาวันที่ของที่เขาเกิดเนี่ยมาดูว่าวันที่เท่าไรเดือนอะไรแล้วเอาตรงนั้นมาเปิดปฏิทิน ดูว่ามันใช้มันตรงไหมเพราะว่าเราใช้ตาเปิดตามปฏิทินเนี่ยมันการเปลี่ยนเดือนของปฏิทินไทยเขาดูข้างขึ้นข้างแรมพอข้างขึ้นเนี่ย มันจะเห็นเลยว่าข้างขึ้นปฏิทินเนี่ยข้างขึ้นข้างแรมพอข้างขึ้นเขาจะเปลี่ยนเดือนเลยนะเดือนมันจะเปลี่ยนแต่ว่าสากลอย่างเดือนนึงนะอย่างมกราเนี่ยเรามันจะเป็นเดือนหนึ่งใช่ป่ะสากลแต่ของไทยมันใช้ได้ทั้งเดือนหนึ่งแล้วก็เดือนสองหรือเรามาเปิดปฏิทินดูแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นนะก็ วันนี้เขาอายุ38มันมาตกตรงการงานพอดีเลยนะตกตรงการงานเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมันกาลีด้วยนะมันไม่ดีเลยอะนะและอายุมาเกาะอายุเกาะเนี่ยให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุไว้อย่างดีเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยให้ระวังให้มากๆเลยนะไม่รู้ว่าเกิดมาหรือยังนะเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว6 เดือนนะยังเหลืออีก6 เดือนนะ ถ้ามีแล้วถ้าเกิดแล้วไม่เป็นอะไรลูกถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันเกิดมาแล้วมันก็ไม่เกิดลูกมันเกิดมาครั้งเดียวนะมันจะมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย Love you all.